ผลงานการลงแหจับปลาหาอยู่หากินมื้อนี้ครับ พี่น้องนะครับ ไปลงป่านะครับ บ้านดอนบมตำบลหนองจิกอำเภอบรบือนะครับมื้อนี้แหฟังคือเก่า นะครับ ได้ปลา นิลนะครับ มาทางตัวบ่ใหญ่นะครับ ได้ปลา ตัวหนึ่งเป็นตัวใหญ่กับเป็นปลาขาวจีนนะครับ หนัก ห้าจุดหก กิโล นะครับส่งเข้าประกวดปรากฏว่าตกรอบนะครับ อ่ากะ ในคลิปพอดีมันโทรศัพท์มีปัญหาครับ มันก็บ่เห็น อ่าช่วงถือปลาใหญ่ครับ มันตัดนะครับ ก็จะเห็นบางส่วนนะครับ เดี๋ยวผมขอสั่งเบิ่งก่อนนะครับ ว่ามันได้จากกิโลก่อนจะไปเบิ่งคลิปนะครับ อันนี้นะครับ ตาสั่ง ตาสั่งนะครับ สิบห้าโลครับ มันเลยมาครับ มันเลยมา มันเลยมานะครับ ก็น่าจะบ่ต่ำกว่าสิบห้าโลนะครับ อ่าสิบห้าโลบวกปลา ขาวจีนตัวนั้นก็ประมาณยี่สิบกว่าโลนะครับยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดโลนะครับ อันนี้คือผลงานของลงแหจับปลามันนี่ครับก็ ให้พี่น้องเบิ่งคลิปน้ำกันนะครับ บรรยากาศนะครับก็ ฝากกดติดตามในเด้อครับเด้อเป็นการกำลังใจนะครับ ในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ เชิญชมได้เลยครับ
หนึ่ง สองสามเอาเลย ไปหลังดอก ปลาตัวใหญ่นะครับเด้อกำนันมา หันผู้ใดเนี่ยตัวใหญ่ที่สุดเอามาเพื่อ เอามากองด้วยกันครับปลาตัวใหญ่ครับปลาตัวใหญ่ครับกำนันตั้งรางวัลให้แล้วครับน้องพ่วงเนาะคอยถึกไปถึกมาถึกมาถึกไปมาถือกับมาเป็นอย่างถือว่าเห็นบุญน้ำกันเออถือว่าเห็นบุญน้ำกันเนาะ ถึกมาถึกไปถึกไปถึกมาจะว่าถึกรวมกันเอออย่าถึกรวมกันแต่ว่าขันได้ปลาตัวนี้เอามาเพื่อ เอามากองด้วยการเพื่อพี่น้องนะพี่น้องไฟเดินออกขันได้ปลาตัวนี้ฝ่าเอามาด้วยครับ แต่ก็เลยแม่ มึงเนี่ยโอ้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 ยพี่น้องแพ้เป็นไหนพี่น้องครับสู่พี่น้องฟังมาเลยเอาขึ้นอีกแล้วเอาจักโลครับจักโลครับเอามาพี่นะครับนะเอามาสั่งเบิ่งกันเอามาสั่งกันไงพอเอามาสั่งเบิ่งกันมันจักโลโอ้ยมันจะมาพูดจะพูดหาเจ้าไหมเออมือแรกเนี่ยไม่ต้องเห็นดังยาเออเออเขาหูจักเลยว่าปลาตัวนี้เนี่ยขาอ่อนแท้ ขาอ่อนแน่นอนเออผู้อยู่บ้านนะ โอ้ยพอดีใจครับพี่น้องก็จะเห็นเนี่ยตะเล็ดตกป่าอยู่พี่ตัวเดียวนะโอ้ยมีแต่ของใหญ่ๆขึ้นนี่เนี่ยโอ้ยเจ้าจะไปผู้ใดกินนี่แม่ เออพอเลยเจ้าจะไปผู้ใดกินเหมือนอ่ะ มันตัวใหญ่ค่ะจะให้เนี่ยแม่ มันเนี่ยมันคักบ่บาดเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันคือหวานครับแท้ มา เอาไว้จะได้ครับปลาใหญ่อยู่ขายผมไว้ครับตัวนี้ ไม่เอาครับผมไว้ครับ ไปเลยหกร้อยครับตัวนี้กำลังซื้อเลยหาร้อยจะขายหกร้อยครับมาเอาได้ครับอ่าจะได้กำไรนะจะได้กำไรเดี๋ยวนี้นะ อ่า ผู้นี้อยากได้ครับสิสิขายให้หกร้อยครับเออกำลังเอากำไรร้อยหนึ่งเถอะนะ ปันพี่ปันน้องไปกินมาเพิ่น ปันพี่ปันน้องไปกิน โอ้มันเดือดสองโลหะต้นนะ
มันปักอยู่ตรงนี้เป็ด โดนมานับเป็นสาม เรือไปแล้วเรือไปแล้วเรือไปแล้ว ตัวเล็กใส
พี่น้องพี่น้องมาเบิ่งไปเนี่ยอยู่นี่เด้อโอ้จักหน้าที่ข่อยได้ข่อยทำงานอยู่เพื่อนร่วมเรือข่อยจักหน้าที่เด้ อ่าจะปากลูกใช่ละ เอ้ยขายเท่าไรเขาไม่รู้เพื่อถามพ่อเขาอยู่ว่าคามึงเอ้ย มาเลยลูกลูกใช่ละไปถามพ่อไหมว่าเพิ่น อยู่ไสอ่ะ เอาตัดสินใจ เลยลูก โอ้ยเนาะ กำนันเพิ่นเอาให้เพิ่นหมอให้ลูกใช่ละ